สนับสนุนโดย เอสโซ เอสโซ มุ่งมั่นสรรสร้างพลังงานสู่สังคมที่ยั่งยืน
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ถ้ายังจำกันได้นะครับ ผมเคยพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับโครงการบ้านอยู่กับน้ำซึ่งเป็นโครงการดีๆที่ทาง เอส ซี จี ตราช้าง ร่วมกับมูลนิธิที่อยู่อาศัยนะครับ ซึ่งรายละเอียดของโครงการก็คือให้น้องๆนิสิตนักศึกษาได้ออกแบบบ้านนะครับ แล้วก็มาเข้าร่วมกัน ทั้งหมดของวันนั้นได้มา สาม ทีมแล้วนะครับ ทั้ง สาม ทีมจากไอเดียสร้างสรรค์ของน้องๆเนรมิตให้เป็นบ้านจริงๆ ข้างหลังผมนี่แล้วละครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าวันนี้บ้านเหล่านั้นจะใช้อยู่อาศัยได้จริงๆ แล้วก็จะมีประโยชน์ใช้สอยยังไงบ้างนะครับ ไปติดตามชมในดูดี CSR ทำดีมีคนเห็นวันนี้เลยครับ สวัสดีครับพี่เต้าครับ
สวัสดีค่ะ
สำหรับท่านที่ยังไม่ทราบถึงที่มาของโครงการบ้านอยู่กับน้ำอยากให้พี่เต้าเล่าถึงที่มาของโครงการนิดนึงครับผม
ค่ะ โครงการบ้านอยู่กับน้ำหรือ Floodway Home เนี่ยนะคะ
ครับ
ก็เป็นหนึ่งในกิจกรรม ซี เอส อาร์ ของ
อืม
เอส ซี จี โดยตราช้างกับคอตโต้เนี่ยค่ะ
ครับ
ก็ตั้งใจที่จะทำสิ่งดีๆคืนให้กับชุมชนและสังคมนะคะ
อืม
เรื่องการทำโครงการแบบนี้เนี่ยเราถือว่าเป็นจุดยืนหลักของเราเลยนะคะทุกๆโครงการของตราช้างกับคอตโต้เนี่ยเราจะมี
ครับ
ความคิดที่ว่าต้องสร้างเพื่อให้นะคะ นี่คือที่มา
อืม
แล้ววันนี้เราได้มาร่วมมือกับมูลนิธิประเทศไทย
ครับ ครับ
นะที่อยู่อาศัยประเทศขอโทษค่ะมูลนิธิที่อยู่อาศัยประเทศไทย
ครับ
นะคะ ก็เลยได้มามีโอกาสได้สร้างบ้านสามหลังนี้ โดยจัดการประกวดนะคะกับ
อืม ครับอืม
นักศึกษาท
ครับ
ั่วประเทศเลยนะคะ แล้วก็มีอาจารย์สถาปัตย์ทั่วประเทศเหมือนกันมาช่วยเป็นกรรมการตัดสินนะคะ
อืม
จากหนึ่งร้อยแปดแบบเราเหลือสิบแบบจากสิบแบบเหลือสามแบบ
ครับอืม ครับ
แล้วสามแบบเอามาสร้างจริงนะคะ ที่อยุธยาอำเภอมหาราชที่นี่นะคะ
ครับ ครับผม
แล้วนี่ก็คือบ้านที่เราตั้งใจว่าจะให้อยู่กับน้ำได้ไม่ใช่แค่อยู่กับน้ำนะคะ
ครับ
แต่ว่าอยู่กับแดดทนแดดทนฝนได้ด้วย
ก็คือส่งมอบให้ชาวบ้านจริงๆใช่ไหมครับอ๋อครับผม
ส่งมอบมีเจ้าของบ้านจริง อันนี้เราปลูกบนพื้นที่ของเขานะคะ บนพื้นที่
อืมครับ
ที่ดินของเจ้าของบ้านเองจริงๆน้ำท่วมถึงจริงๆ
ครับครับ
ทุกปีจริงๆนะคะ
อืม ครับ แล้วจากจากแนวคิดที่กลายมาเป็นบ้านจริงๆนี่ทาง เอส ซี จี เข้ามามีส่วนร่วมอะไรบ้างครับทั้งสามหลังนี่
ก็ตั้งแต่เรื่องแบบนะคะว่าบ้านต้องอยู่กับน้ำ
ครับ
เพราะฉะนั้นเรื่องของโครงสร้างและวัสดุก่อสร้างเป็นสิ่งที่เราต้อง
ครับ
ให้ความสำคัญมากๆเป็นการตอบโจทย์เรื่องความแข็งแรงทนทาน
อืมครับๆอืม
นะคะ การอยู่กับน้ำเนี่ยวัสดุต่างๆเนี่ยต้องมั่นคงแน่ๆถือว่าอยู่ได้เป็นสิบสิบปีนะคะ
อืม
ไม่ใช่ เอ่อเหมือนวัสดุอื่น
ซึ่งก็แน่นอนเป็นวัสดุของ เอส ซี จี ที่มาสนับสนุนโครงการนี้ครับอืม
ๆใช่ค่ะ แล้ววัสดุหลักที่เราใช้วันนี้เป็นวัสดุประเภทไฟเบอร์ซีเมนต์นะคะ
อืม
ไฟเบอร์ซีเมนต์เนี่ยหลายท่านอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยแต่เป็นวัสดุทำมาเป็นชิ้นๆ
ครับผม
เราจะได้ไม้บันได
ครับ
ไม้ตกแต่งบันไดไม้พื้น แต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือต้องเลือกขนาดวัสดุให้ถูกต้องนะคะ เพราะว่าบันไดนี่
อืม ตรงนี้มีความสำคัญเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะบางไม่ได้นะต้องอย่างหนานะคะ
ครับ ครับ <laughs> ไม่งั้นเดินอาจจะหักได้ใช่ไหมครับอืม
หนึ่งนิ้วนะคะอย่างหนาหนึ่งนิ้วนะคะ ใช่ หักแน่ๆค่ะรับรองถ้าใช้ผิดประเภทผิดขนาดหักนะคะ
อืม
ถึงแม้จะเป็นวัสดุที่ทนน้ำนะคะทนแดดทนฝน
อืม
แต่ถ้าขนาดไม่ได้ขนาด
อืมครับผม
ไม่ไม่ปลอดภัยนะคะ
อืม
ซึ่งอันนี้ในรายละเอียดเราก็สามารถเปิดข้อมูลดูได้ในเว็บไซต์นะคะของเอส
ครับ อืม
ซี จี หรือตราช้างนะคะมีอยู่แล้วค่ะ
ซึ่งก็มีให้รายละเอียดในตรงนี้อยู่แล้ว
ให้มากเลยที่สุดเท่าที่จะเรามีเลยค่ะ
ครับผม มีอะไรจะฝากถึงคนทั่วไปครับสำหรับโครงการดีๆของ เอส ซี จี
โครงการนี้นะคะเราก็ได้จัดทำแบบบ้านนะคะให้สามารถปลูกสร้างได้จริงนะคะมีแบบถอดแบบเรียกว่าถอดรหัสของวัสดุก่อสร้าง
ครับ ซึ่งก็ยืนยันจากมีผู้อาศัยอยู่จริงๆแน่นอนครับ
ใช่ค่ะเปิดไปเว็บไซต์สามารถโหลดได้เลยนะคะหรืออาจจะติดต่อมาที่
ครับ
call center ของ เอส ซี จี ก็ได้นะคะ
ครับอืม
ก็ติดต่อเข้ามาสอบถามได้นะคะ
ก็อยากได้วัสดุดีๆอย่างนี้
ใช่ เพราะว่า
ติดต่อเข้ามาได้ครับ
ปรึกษาได้ เพราะว่าเราก็มีร้านค้าให้ปรึกษา
ครับ
มีเจ้าหน้าที่เรียกว่าร้านค้า มีเจ้าหน้าที่
ครับ อืม
สถาปนิกนะคะวิศวกรให้คำปรึกษาณร้านค้าค่ะ
ครับ โอเคครับ วันนี้ขอบคุณพี่แต้วมากครับที่มาให้ข้อมูลความรู้ดีๆกับเราครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
เดี๋ยวเราไปฟังความรู้สึกของผู้ที่ได้รับมอบบ้านในวันนี้กันนะครับ สวัสดีครับคุณป้าครับ คุณป้า ตรงนี้บริเวณนี้ปกติแล้วน้ำท่วมเยอะไหมครับ เมื่อปีก่อนๆ
ก็ไม่มากเท่าไหร่อ่ะแต่ที่บ้านนู้นอ่ะปีสามสี่แล้วอะไรอ่ะ
อืม ที่บ้านเก่าใช่ไหมฮะ
สามเมตร
ที่บ้านเก่า
น้ำ สามเมตรสาม
กี่เมตรนะฮะ โอ้ยถึงไหนอะคุณป้า
รอยสังกะสียังอยู่
<laughs>
ยังเป็นพยานอยู่
แล้วอยู่กันได้ไหมฮะ
อยู่อยู่
สำหรับครอบครัว
อยู่ไม่ได้
อืม
ไปเช่าบ้านเขาอยู่
ครับ
จนพุธนี่ไปถึงนอนได้สองคืน
อืม
บ้านเขาสูงจังแต่ก็ทำท่วมอยู่ก็ดินก็อยู่ไม่ได้แต่อยู่ได้สองคืนก็อพยพ
ครับ แล้วพอทราบข่าวว่า เอส ซี จี จะมีการมอบบ้านให้ตรงบริเวณนี้คุณป้ารู้สึกยังไงบ้างครับ
ดีใจจ้ะ
ดีใจ <laughs> นี่คุณป้ามาดูระหว่างที่เขาสร้างอยู่ตลอดเลยหรือเปล่าครับ หรือยังไงครับเนี่ย ติดตามไหมฮะ
มาทุกวันแน่
อืม ก็คือเห็นว่า โอ้ ตรงนี้แหละที่จะเป็น
ดูแลเขาทุกวันแน่
ตรงนี้แหละจะเป็นบ้านเราในอนาคต ใช่ไหมฮะอืม
จ้าเพราะทีก็ทิ้งเรา
ครับอืม
จ้า
ก็คือ
มันนอนทุกคืนเลย
ครับ เป็นไงบ้างครับ อยู่แล้ว
อยู่เย็นดี
เย็นดีนะฮะ
จ้า
อืม
นอนทุกคืนเลย
คุณป้านอนห้องไหน คุณป้านอนห้องไหน
เนี่ยชอบตรงเนี้ยนอนเย็นสบายดีจังนอนทุกคืนเนี่ยจังก็ทำเนี่ย
<laughs> อ๋อ
ไม่เคยเว้นเลย เมื่อคืนไปงานศพมายังมานอนเลย
<laughs> นี่กะจะอยู่กับใครบ้างคุณป้าหลังนี้
อยู่กับลูกคนเล็ก
อ๋อครับครับอืม
จ้ะสองคนแม่ลูก
อืมแล้วทาง เอส ซี จี เนี่ยบ้านหลังนี้เขาให้อะไรมาบ้างครับในหมายถึงในเรื่องของเอ่อระบบสาธารณูปโภคอะไรอย่างเงี้ยครับในเรื่องของการเก็บน้ำไว้ในยามที่แบบว่ามีน้ำท่วมอย่างนี้มีไหมครับคุณป้าครับ
อะไรอะไรอะไรฉันก็ไม่รู้
มีมีในเรื่องของการใช้สอยอะครับมีห้องไหนที่เขา เอสซี
อ๋อ
จี เขาเขาแบบให้มาบ้างครับ
อ๋อมีส้วมมีห้องน้ำมี ที่หุงหากิน
ก็เรียกว่าให้ครบเลยใช่ไหมครับ
จ้ะครบเลยเขาให้ครบเลย
อืม อืมคุณป้ามีอะไรจะพูดกับทางโครงการดีๆอย่างนี้แล้วก็ทาง เอส ซี จี แล้วก็มูลนิมูลนิธิที่อยู่อาศัยบ้างครับในวันนี้
อ๋อ มูลนิธิก็จะขอบพระคุณเขา
ครับ
ว่า ช่วยเหลือบ้านได้เนี่ย
ครับ
มูลนิธิที่อาศัยนะ
ครับผม
เขาก็มาดูแลฉันอยู่โอ้โหเดือนหนึ่งมาสองเที่ยวสามเที่ยวมาดูยาย
อืมครับ
ลำบากไหมลำบากก็สิลูกก็ว่างั้น
ครับ
เขาก็มาดูแลอยู่เรื่อยจนได้เนี่ย
ครับ
ของมูลนิธิเนี่ยตราช้างอะนะ
อืมครับครับ
เอส ซี จี อ่ะ
ครับ
นั่นแหละ
อืมก็เรียกว่าวันนี้สมใจละมีบ้านของตัวเองแล้วที่อยู่สูงด้วยเนี่ยผมรู้สึกสูงมากเลยเนี่ย
สม จ้าจ้า จ้าทีเนี้ยก็ทำให้ยายหนีน้ำ
<laughs> อ๋อคราวนี้ไม่กลัวแล้วใช่ไหมคุณยาย
ไม่กลัวแล้ว
ช่วงนี้พักสักครู่นะครับและเดี๋ยวกลับมาติดตามดูดี CSR กันต่อในช่วงหน้าครับ เป็นไงบ้างครับน้องๆครับความรู้สึกจากบ้านที่ในกระดาษในที่เราจินตนาการไว้แล้วมาสร้างเป็นบ้านจริงๆวันนี้รู้สึกยังไงบ้าง
อ่าก่อนอื่นต้องขอบอกว่าภาคภูมิใจมากครับที่เราเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ ชาวบ้านเขามีอ่าวิถีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นครับ
ครับ
ด้วยการนำความรู้ที่เรา
อืม
ร่ำเรียนมาเอามาประยุกต์ใช้กับการออกแบบบ้านนะครับ
อืมแล้วคอนเซปต์ของบ้านชื่อว่าบ้านอะไรนะฮะอันนี้
อ่า House for Flood
House for Flood อ่ามีคอนเซปต์ยังไงบ้างครับ
House for Flood นี่ก็คือบ้านที่เตรียมพร้อมสำหรับอ่าน้ำท่วมใช่ไหมครับ
ครับผม
ก็คือว่าการที่เราจะอยู่ได้ในสภาวะนั้นนะก็คือว่าเราต้องมีปัจจัยให้ครบทั้งสี่อย่าง
ครับ
เพื่อทำให้มนุษย์คนหนึ่งเนี่ยอยู่ได้อันดับแรกเราก็มีที่อยู่อาศัยแล้วก็คือว่าบ้านเราเนี่ยมันยกใต้ถุนสูงใช่ไหมครับพอน้ำท่วมมาเนี่ย
ครับ
สามารถอยู่ชั้นสองได้
อืม
อ่าก็คือหนึ่งละสองก็คือเรามีอ่าเครื่องนุ่งห่ม
ครับ
อ่าตัวฝ้าเพดานเนี่ยเราพยายามดีไซน์ให้มันเป็นชั้นเก็บของครับ
อืม
ก็คือว่าอ่ามันจะช่วยเป็นฉนวนกันความร้อนด้วยแล้วก็เก็บของใช้ที่จำเป็นที่ว่าต้องหนีน้ำจริงๆอะครับ
ครับ ครับอืมพูดอย่างนี้มันไม่เห็นภาพอะครับน้องพาพี่ขึ้นไปดูเลยได้ไหมครับโหดูกว้างขวางทีเดียวนะครับพื้นที่ส่วนนี้
อ่า ครับได้ครับ
นี่คือตั้งใจจะให้เป็นเปิดโล่งอย่างนี้เลยใช่ไหมครับ
อ่าใช่ครับคือว่า
อืม
เรามีแนวความคิดที่ว่าเรามีพื้นที่ สี่สิบ ตารางเมตรนี้ครับ
ครับ
เราไม่ควรที่จะมาแบ่งให้เป็น ยี่สิบ ยี่สิบเพื่อว่าที่จะเป็นห้องนู้นห้องนี้
อืม ครับ
อ่าลองกลับกันว่าถ้าเรามี สี่สิบ ตารางเมตรเนี่ยก็เราไม่แบ่งเนี่ยก็เท่ากับว่าเรานอน
อืม
สี่สิบ
ครับ
ทานข้าวก็ สี่สิบ มันจะทำให้เราแบบเปิดวิสัยทัศน์ในการมองที่กว้างขึ้นนะครับ
อืม ก็เป็นพื้นที่ที่เชื่อมถึงกันและอย่างเมื่อกี้อธิบายที่บอกว่ามีอะไรนะฮะ
ครับ
เป็นที่เก็บเสื้อผ้านี่ส่วนไหนครับเนี่ย
อ่าใช่ครับก็จะเห็นว่าตัวใต้อ่าฝ้าเพดานที่ที่มันเหลือใช่ไหมครับเราก็จะมีตัวเหล็กเนี่ยที่ตีซอยเป็นโครงเข้าอีกทีหนึ่งก็เอาแผ่นไฟเบอร์ซีเมนต์เนี่ยไปวางเพื่อให้เป็นชั้นห้องเก็บของอะครับ
ครับ อืม ครับ ก็คือคิดไว้ว่าสามารถเก็บของได้ในอนาคตใช่ไหมฮะ
อ่าใช่ครับ
House for Flood ใช่ไหมครับ
ครับ
ครบถ้วนทีเดียววันนี้ต้องขอบคุณน้องๆมากเลยครับ ทีมนี้ครับ เดี๋ยวเรามาฟังคอนเซปต์ของอีกทีมหนึ่งกันบ้างนะครับ สวัสดีครับน้องๆครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ของน้องๆนี่บ้านนี่คือชื่อว่า Flow
ครับ
มีตัวย่อด้วย เป็น Flow เนี่ยเป็นตัวย่อย่อมาจากอะไรเอ่ย
ครับ For living on water ครับ
โอ้โห คอนเซปต์ดีมากๆเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ
แนวความคิดของบ้านหลังนี้
ครับก็ตามตามชื่อนะครับ
ครับ
คือแยกผมแยกเป็นเป็นคำว่า flow กับ for living on water นะครับ
ครับ
คือคำว่า flow เนี่ยเป็นอะไรที่สากลครับหมายความว่าใช้ได้กับ
อืม
ทุกทุกดีไซน์ทุกบ้านนะครับหมายว่าเราเนี่ยคนไทยเนี่ยเมื่อก่อนเราเป็นคนที่อ่อนอ่อนกับธรรมชาติครับ ไทยเมื่อก่อนถอดเสื้อเดินกินข้าว
อืม
มือน้ำท่วมไม่กลัวใช่ไหมครับพระ
ครับ
นั่งเรือมาบิณฑบาตนี่คือคือคนไทยครับ
อืม ครับ
แต่พอเราสังคมเริ่มตะวันตกเริ่มเข้ามาเนี่ยเราเริ่มที่จะ ต่อต้านธรรมชาติครับเริ่มฝืนเริ่มติดแอร์อะไรเงี้ยแต่ผมมองว่าการที่เราไหลไปกับอะไรการที่เรายอมบ้างเนี่ยเป็นเรื่องที่เรื่องที่ดีครับ
ครับผม ครับ อืม
ในส่วนนี้ก็คือสมมุติว่าน้ำมันมาอย่างเงี้ยเราก็ยกอาคารขึ้นครับเพื่อยอมให้น้ำมันไหล flow ไปเรื่องของลมที่พัดมาเนี่ยก็ดีไซน์หลังคาให้ไม่ไปต้านลมครับถ้าหลังคามันต้านลมลมหลังคาก็จะก็จะเปิด
ครับ ครับ อืม อืม ครับ
แล้วก็ให้มันแบบเออลมมันลมมัน ผ่านได้ดีนะครับแต่ว่าไม่ไม่ให้หลังคาพังเรื่องของแสงเนี่ยถ้ามันแรงมากก็ร้อนแต่ถ้ามันไม่เข้าเลยเนี่ย
อืม
ก็เปลืองไฟแล้วก็มืดนะครับแล้วก็มีตัวระแนงกรองอะไรอย่างเงี้ยครับให้แสงมันมันผ่านเข้ามาได้
ครับ ครับผม อืม ถ้าพูดถึงในเรื่องวัสดุเนี่ยทาง เอส ซี จี นี่เข้ามาให้การสนับสนุนเข้าใจ
ครับ
ถูกต้องใช่ไหมครับ
ครับ
พูดถึงวัสดุของ เอส ซี จี ที่ใช้กับบ้านหลังนี้นิดนึงครับว่าเป็นยังไงบ้าง
วัสดุของ เอส ซี จี เนี่ยครับ ตอนแรกผม image ของทุกคนเนี่ยจะรู้สึกว่าอาจจะค่อนข้างแพงหรือเปล่า
ครับ ครับ ครับผม
แต่ว่าถ้าเราเราดูในในเนี่ยเขาจะมี range ของสินค้าที่ที่กว้างมากครับ
ครับ ครับ
มีตั้งแต่ทั่วๆไปซึ่งซึ่งตอนแรกที่ผมสเปคมาเราก็พยายามดูแล้วนะครับว่ามันมันน่าจะค่อนข้างถูกแล้วก็กันน้ำได้ด้วยอะไรอย่างนี้แต่แต่ว่าเขาก็มีช่างที่มีประสบการณ์มากกว่าเนี่ยก็แนะนำมา
อืม ครับผม มีอะไรอยากจะพูดกับโครงการดีๆที่ เอส ซี จี ร่วมกันกับมูลมูลนิธิที่อยู่อาศัยได้ก่อตั้งขึ้นครับ
ครับก็ขอบคุณโครงการแบบนี้มากเลยครับผมอยากให้มีโครงการแบบนี้อีกคือปีหน้า
ครับ อืม
ปีหน้าทำอีกเนี่ย
นี่ก็พูดเผื่อรุ่นน้องเราด้วยใช่ไหมอ่า
อ่าใช่ครับเผื่อรุ่นน้องปีหน้าทำอีกก็ดีครับอันนี้คือดีจริง
ครับ ดีจริงแค่ไหนก็คืออยู่ได้คนอยู่ได้จริงๆนะฮะครับผมโอเค
ดีจริง คนรู้เลยครับว่าดีจริงจริงๆ ครับ
ยังไงวันนี้ขอบคุณน้องทั้งสองคนมากครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
แนวความคิดของน้องๆทั้งสามทีมที่ถูกนำมาเนรมิตให้เป็นบ้านจริงๆในวันนี้ไม่ต้องสงสัยเลยนะครับสามารถใช้อยู่อาศัยได้จริงๆนะครับแต่ตามกฎกติกาแล้วก็ต้องมีหนึ่ง หนึ่งทีมหนึ่งบ้านที่เป็นผู้ชนะนะครับแต่ถ้ามองในแง่ของการใช้ความคิดสร้างสรรค์นำมาสรรสร้างสิ่งดีๆให้กับสังคมแล้วผมถือว่าทั้งสามทีมเป็นผู้ชนะเลยแหละครับก็ต้องขอบคุณทาง เอส ซี จี ตราช้างแล้วก็มูลนิธิที่อยู่อาศัยด้วยที่สนับสนุนโครงการดีๆอย่างนี้ครับวันนี้เวลาของดูดี CSR ทำดีมีคนเห็นหมดลงแล้วครับผมต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ